สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำหมกหน่อไม้นะคะ หมกหม้อค่ะ ทานกันค่ะ ทานพร้อมกับใบชะพูแล้วก็มะเขือนะคะ หมกหน่อไม้ หมกหม้อใส่ปลาร้าแล้วก็หมูสับด้วยค่ะ วันนี้จะใส่ทั้งปลาร้าตัวแล้วก็หมูสับด้วยนะคะ รับรองว่าสูตรนี้เด็ดค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เราไปดูวิธีทำแล้วขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ หมกหน่อไม้นะคะ ใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าตัวค่ะ แล้วก็หมูสับด้วยค่ะ ก็มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ค่ะ มาดามซื้อแบบเป็นถุงนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นเส้นแล้วต้มค่ะ ต้มน้ำเดียวเขาไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่เปรี้ยวไม่ขมค่ะ แล้วก็มีใบแมงลัก แล้วก็มีข้าวเหนียวตำกับพริกค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะ พริกเป็นลูกๆก็จะใส่ลงไป แล้วก็มีหมูสับนะคะ ก็มีปลาร้าตัวค่ะ ปลาร้าตัว แล้วก็ผักขะแยงค่ะ ถ้าใครจะใส่ ถ้าคนไหนชอบชะอมก็ใส่ชะอมได้นะคะ ใส่หมูสับ โอ้หมูสามชั้นได้ค่ะ แต่วันนี้มาดามใส่หมูสับนะคะ แล้วก็มีน้ำยะนางค่ะ มาดามปั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยะนาง เดี๋ยวเราไปต้มปลาร้ากันค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วค่ะ เราใส่ปลาร้าลงไปค่ะ เราจะต้มให้เนื้อเขาออกค่ะ เราจะเอาเนื้อเขาแล้วก็เอาไปกรองเอาน้ำนะคะ ปล่อยให้เขาเปื่อยก่อนค่ะ พอเนื้อปลาเปื่อยแล้วเราก็จะเอาแต่เอาเนื้อมันออกนะคะ เอาเนื้อออกค่ะ เราจะเอาเนื้อปลาร้าออกนะคะ เอาแต่เนื้อค่ะ ปลาร้าเราต้องล้างก่อนนะคะ เพื่อลดความเค็มค่ะ ต้องล้างน้ำก่อนนะคะ ใครจะใส่เป็นปลาทูเค็มก็ได้นะคะ คนที่ทานไม่ทานปลาร้านะคะ ใส่ปลาทูเค็มปลาทูหอมมามาสับนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปได้ค่ะ เอาแต่เนื้ออย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เนื้อปลาร้าอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็จะต้ม เราจะไปกรองเอาน้ำมันนะคะ นี่ค่ะปลาร้าที่เราแกะเอาเนื้อมานะคะเราจะใส่ ใส่หน่อไม้ค่ะใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เอา ใส่น้ำยานางก่อนดีกว่าใส่น้ำยานางก่อนนะคะ นี่จะเป็นหมกหม้อนะคะ ใส่น้ำยานางลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวที่เราตำไว้กับพริกนะคะละลายก่อนค่ะ งั้นมันจะติดกันนะคะ เราจะคนให้เขาละลายก่อน น้ำใบยะนางแล้วก็ ข้าวเหนียวเอาไปแช่นะคะแล้วก็มาตำรวมกับพริกค่ะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะหมูสับ ใครจะใส่เป็นหมูสามชั้นก็ได้นะคะ ใส่ได้เหมือนกันค่ะหมูสามชั้น มาดามเคยทำแล้วก็เลยลองเปลี่ยนดูค่ะ แต่สูตรนี้อร่อยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบปลาร้าก็ใส่เป็นปลาทูเค็มปลาทูหอมเหมือนที่มาดามบอกนะคะเอาไปสับนะคะ เราจะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ เราจะเพิ่งใส่น้ำปลานะคะเพราะปลาร้าเขามีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยปลาร้าค่ะ เนื้อปลาร้านะคะ ตามด้วยชูรสนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ก็พริกเม็ดนะคะ ที่มาดามล้างไว้ค่ะ พริกเม็ด บางคนชอบเผ็ดแล้วก็ทานได้เลยค่ะ แล้วก็ผักขะแยงค่ะ ผักขะแยง ใครจะใส่เป็นชะอมก็ได้นะคะ เหมือนที่มาดามบอกค่ะ ใส่เป็นชะอมได้ นี่ถ้าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ใส่ไปเลยค่ะ งั้นกลิ่นเขาจะกบกันนะคะ ตามด้วยใบแมงลักค่ะ อันนี้หมกหม้อนะคะ เราไม่ต้องหาใบตองให้ยุ่งยากค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปตั้งไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งไฟกันเลยนะคะ แล้วก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอสุกเราก็ใช้ได้เลยนะคะ ปิดฝาค่ะ ปล่อยเขาเดือดก็ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆคนค่ะ ถ้าไม่คนแล้วเขาเหนียวเขาก็จะติดหม้อนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเราไปทำทานดูนะคะ หมกหน่อไม้ค่ะ หมกหม้อค่ะ ไม่ต้องง้อใบตองให้ยุ่งยากนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยค่ะ ถ้าเราไม่เค็มเราก็ใช้ น้ำปลาร้าที่เราต้มปลาเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปก็ได้ค่ะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วยกเว้นหมูค่ะ เราแค่ทำให้หมูสุกก็พอค่ะ งั้นเราจะมาชิมกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ ตอนนี้หมกหน่อไม้ค่ะ ใส่ปลาร้าตัวค่ะ พร้อมหมูสับของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์มาดามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ